โอ้เขาแยกกัน2-2ครับแล้วก็จังหวะนี้ก็ดีเคเก็บสมถุยไป เลเวนคอก็มาตรงนี้เห็นแล้วก็ยิงข้างหลังเก็บไม่ได้ครับโดนดิวุตายไปครับแล้วก็กระโดดปาดลงมาแบบนี้โคตรโหดกระโดดจริงครับเลเวนคอ
แล้วเรียบร้อยฮะ
double kill ไปจะหาอะไรมาแล้วก็จังหวะนี้ครับผมรัมเบอร์จังหวะ ถอยไปก่อนครับผมจุดเดิมแล้วก็เข้ามาปาดโอ้โหกระโดดยิงครับผมดีดูเคแล้วทางขวามีอีกตัวนึงไงเข้ามาทางซ้ายครับไอมอเตอร์เก็บรัมเบอร์ไปไอมอเตอร์ double kill เก็บอิสราเอลเหมือนกันเลเวนคอเก็บสมถุยฮะ
ยิงสวนครับสำหรับของสวยเอ็มทีครับ
และเอซิเตอร์ครับผมเก็บรัมเบอร์ไปฮะสมถุยกระโดดมาไปโค้ยก็เก็บอิสราเอลไปเหมือนกันครับแล้วก็จังหวะนี้กระโดดเข้ามาโอ้โหไอมอนเตอร์ล็อกไว้แล้วครับผมเก็บสมถุยไปครับ เหลือไอโดนิมุสครับกับพรักฮะ ไมโครเวฟผมปาดหลังไปแล้วก็ขวามาครับ
แล้วไอ้มอนเตอร์เขามาแล้วครับ น่าจะวางทันไม่มีปัญหาครับ แต่ตอนดักเรียบร้อย
โอ้โห
ครับขึ้นวินที่10 5 10-2 ครับ
นี่ครับ4-5-2ฮะจะเข้าเร็วหรือเปล่าครับแล้วทางขวามียิงกันอยู่ครับไอซ์มอนเตอร์ต้องถอยฉากออกมาก่อนนะ แล้วก็โอ้โหดูครับไอโดนิมุสโดนปาดไปฮะแล้วก็จังหวะนี้ดีดูเคครับผมวิ่งมาไม่รู้เรื่องอะไรครับพลักทางขวาแล้วก็กระโดดยิงแบบนี้ไม่ไหวครับเป็น
แล้วเรียบร้อยฮะ
double kill กับดีดูเคไปเอ็กนะครับผมน่าสนใจฮะแล้วดูเอสซีเตอร์ก็เก็บสูงถุยไปดีดูเค headshot ไอเซียไปอันนี้มูสเก็บเลเวลคอไปครับแบบของเวฟครับผมเก็บเอโรนิมุสไปเหมือนกันแล้วก็เอสซีเตอร์ double kill เก็บพารักไป แสดงก็จะไม่ขึ้นในบน map นะครับยังไงก็ยิงกันได้อยู่ได้อิสราเอลครับผมเก็บเอสซีเตอร์ไปพารัก
ใช่
headshot ไปโคเวฟครับสมถุยเก็บเลเวลคอแต่ไอมอนเตอร์เก็บพารักไปครับเห็นหัวแล้วก็เรียบร้อยครับไอมอนเตอร์ headshot รัมเบอร์ไปแล้วก็อิสราเอลครับผมเก็บดีดูเคไปแล้วก็อิสราเอล
เรียบร้อยครับนี่ฮะ
double kill เก็บไมโครเวฟแล้วขวาปาดมาไอมอนเตอร์เก็บอิสราเอลไปได้ครับทางซ้ายมีตัวหนึ่งไหมทางขวามีหนึ่งตัวแอนโทนีวูด1-1 snipe กันอยู่ยังไงโดนกันจังหวะนี้ครับผมเอ็นติเตอร์เก็บพารักไปเหมือนกันครับเหลือ2-3ทางด้านทีมวันจีแล้วก็ยิงมาจังหวะนี้ไม่ตายครับผมแต่ก็เก็บไปได้ไอมอนเตอร์ triple kill เก็บแอนโทนีวูด แล้วจังหวะนี้ยิงทะลุควันมาครับผมสมถุยอยู่ข้างหน้าไอมอนเตอร์ยังไงครับผมพารักเก็บ headshot เรเวนคอไปส่วนทางซ้ายมีก็อยู่ดีเคครับผมเก็บสมถุยไปแล้วก็พารัก triple kill ดีเคไปแล้วก็ตรงนี้ครับผมโผล่มาแต่หัวพารักเก็บ fourth kill ไปครับไม่ใช่ fourth kill เขาเรียก quad kill ถุยเปลี่ยนมาแล้วครับเป็นทางขวาหลบอยู่หลังไม้แบบนี้บวกกันอยู่โอ้โหเสียเหลี่ยมให้ดีทูเคแล้วครับแล้วก็อิสราเอลเก็บดีทูเคไปเหมือนกันครับอาร์บีทีเซอิสราเอลเก็บ
จัง โอ้โหก็ยังโดนนะ
double kill ไปโคเวฟไปฮะแล้วก็จังหวะนี้ครับผมพารักเก็บ double kill ครับผมเอซิเตอร์แล้วก็รัมเบอร์ไป ยังไงฮะเหลือคนเดียวเท่านั้นครับผมของทางด้านเดวินคอยังไม่ลงฮะเร็วแล้วก็ด้านเลยฮะเอซิเตอร์ครับผมเก็บแอนโดนิวูดไปเอซิเตอร์
ปาสโมกแต่ไม่โผล่ครับ
double kill เก็บพารักไปฮะแล้วก็ลัมเบอร์เข้ามาปาดเอซิเตอร์แล้วส่งถุยเก็บไปคงไม่ไปแล้วจังหวะนี้ยิงกันอยู่ในคอกระโดดยิงลัมเบอร์ครับโคตรโหดกระโดดยิงอีกแล้วครับแล้วก็เปลี่ยนปืนมาเป็น M6 LWRC แล้วก็เข้ามาวางระเบิดเรียบร้อยครับผมทางด้านของวันจีฮะและสมถุยจะ retake ยังไงครับผมเข้ามาทางเรเบอรี่จังหวะนี้ครับผมมี RBTZ อยู่จะออกไปได้ไหมแล้วก็เปลี่ยนเป็น snipe แม่โดนยิงไปแล้วครับผมและทางซ้ายเลยเป็นคอโอ้โหเป้าสะบัดไปนิดนึงฮะไม่โดนใครแล้วก็ไอมอนเตอร์เก็บสมถุยส่วน RBTZ เลียวเก็บ DT2K ไปครับเหลือคนเดียวเท่านั้นของทางด้านทีม Anything และจังหวะนี้ครับทางขวามี smoke มาแล้วก็เห็นเรียบร้อยครับ ไอมอนเตอร์เก็บทางด้าน RPTZ นิดเดียวไปครับขึ้นนำ4-3 เกมออกมาจังหวะนี้แล้วก็ยิงไม่ตายครับโอ้ my god ครับผมแล้วก็ไอทิเตอร์ headshot อิสราเอลไปเหลือแค่9เท่านั้นครับทางด้านขวาก็มีแล้วก็ซ้ายก็มีหลังก็มีโอ้โหรอบทิศทางครับไม่ไหวฮะ
คิวไปก่อนครับทางฝั่งของ Anything ฮะ
ลัมเบอร์ยิงเช็คครับผมพีไฟออกมาแล้วก็ทางซ้ายมีเอดิเตอร์โอ้โหโดนยิงเจ็บไปเหมือนกันครับแล้วเอดิเตอร์ครับผมยังไงฮะโอ้พารักเก็บเอดิเตอร์ไปดีดูเคครับผมเก็บสมถุยไปฮะเหลือ4-3ครับอยากได้เปรียบอยู่แล้วทางด้านทีมวันจีนแล้วก็ไมโครเวฟเก็บเอเดียแล้วก็กระโดดไปวันนี้ดีโอเคครับผมโคตรโหดกระโดดยิงมาไม่จบครับผมแลมเบอร์เก็บดีโอเคไป
ไม่รีบร้อน win หนึ่งแล้วนี่เสียถึง2 win ติดแล้วตอนนี้โอ้
แล้วก็นั่นแหละฮะพารักเก็บเลยเป็นคอไปครับไม่ยอมให้ขึ้นจริงๆฮะ แล้วก็ส่งถวยครับผมเอากล้องเก็บไมโครเวฟปักไอไปแล้วก็อีเซียลครับผมเก็บเอดิเตอร์แล้วก็ดีดูเคไปเหมือนกันไอ้บอลเตอร์โฟ quad kill ระเบิดเก็บ 4 What the hell is that Oh my god
โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ใจร้อนเกินไปหรือเปล่าครับน้องของ
โอ้โห
Anything ฮะ
โอ้แล้วดูครับผมอโดนิมุสครับผมเก็บไมโครเวฟไปก่อนแล้วฮะแล้วก็จังหวะนี้ตรงพิษครับผมยิงอยู่ยังนี้เสีย position ครับแต่เอติเตอร์เก็บอโดนิมุสไปแล้วก็รัมเบอร์เก็บไมโครแล้วก็เอาโคดียูเคเก็บพารักไปรัมเบอร์ก็เก็บดียูเคไปเหมือนกันเอติเตอร์กับรัมเบอร์ครับผม2-1และอโดนิมุสระเบิดสุดในเป็นคอไปครับอาร์พีทีแซเรียวครับผมเก็บปันจีเตอร์ไป และดียูเคครับผม headshot ทางด้านอิสราเอลไปลัมเบอร์เข้ามาช่วยเก็บ headshot ดียูเคครับผมและยิงหลังมาจังหวะนี้ครับมุมขวาบนก็ไปก่อนนะ
ได้ไม่ได้อะไรเลยครับแล้วก็ จังหวะนี้ผมดูฮะ
แต่โอ้โหแต่เติร์ดก็ฉลาดนะครับผมเนี่ยยืน cross กับเพื่อนสวยงามมากครับวันจีฮะ
โดน
และพารักอยู่ตรงนี้ทีทูเคครับผมยังไงครับผมเก็บจังหวะนี้โอ้ยพารักก็ยังฝืนยิงครับแล้วเก็บได้ครับรัมเบอร์ headshot ดีทูเคไปครับผมแล้วมาเติร์ดครับผมเก็บ triple kill ลัมเบอร์แล้วก็อิสราเอลไปส่วนอนุวุฒิเข้ามาเก็บไอมอนเตอร์ฮะเหลือ2-2เท่ากันครับดูไมโครเวฟแกก็ปล่อยมาก่อนนะฮะ
มาสีเป็นสีสันของเกมครับ นะฮะก็พรุ่งนี้ยังมีการแข่งถ่ายทอดสดแล้วก็ภาคอีกนะก็
ไมโครเวฟจังหวะนี้ FC1 ครับผมเก็บทางด้านโดนิมุสไปฮะแล้วก็ไอมอนเตอร์ headshot ไปพารักก็เข้ามาเก็บไมโครเวฟไปครับเหลือ2คนเท่านั้นนะครับของทางด้านทีมและทางขวาก็มีครับพารักเก็บเลยเป็นข้อ
มาให้กำลังใจพวกเราได้ฮะ มาเชียร์กันได้ครับ
ยิงยิงยิงดีครับผมแล้วก็ปาดมาจังหวะนี้ได้เปรียบอยู่ครับพารักฮะ แต่เพื่อนรู้แล้วครับ2คนกระโดดขึ้นมาไม่ไหวครับเอดิเตอร์ครับผม triple kill headshot พารักไปเลยครับ ดีโอเคฮะ ทางขวาเห็นแขนครับผมโอ้โหเรียบร้อยแล้วดีเคครับเก็บตรงนี้ไปแล้วครับข้างบนครับผมเสียตำแหน่งกันดีเค double kill ส่งถุยไปรัมเบอร์ headshot เอดิเตอร์และดีเคครับ triple kill เก็บรัมเบอร์ไปโดดมายังไงครับและยิงโดนหรือเปล่าแล้วจะเข้าไปซ้ำแล้วไอ้มอนเตอร์โดนซ้ำ headshot ไปครับไมโครเวฟเก็บ headshot พารักไปส่วนเอดิเตอร์เก็บรัมเบอร์เหลือคนเดียวคืออโนนิมุส ทางขวามีป่านอยู่คนหนึ่งครับแล้วออกไปซ้อนจังหวะที่สวยงามมากครับล็อกดาวน์เก็บรีโคเวอร์ไปแต่อิมพูระเบิดสู่เก็บเอาเบลเลอร์ไปส่วนรัสเซลบอยก็เก็บล็อกดาวน์ครับเลยพูสครับผม double kill เก็บออคิวไปออนเน็ต headshot อิมพูสและออนเน็ตครับผม double kill เก็บทวิตตี้ไป แล้วออนเน็ต headshot อิมพูสไปครับ โอ้ดันมาได้ด้วยครับและดีก้าระเบิดสูตรรีคอเวอร์ไปเหมือนกันครับและจังหวะที่ยิงมาครับออคิว headshot รัสเซลบอยเหลือคนเดียวนะของทางเอเนสซี่ก็คือทวิตตี้ไปทางซ้ายโอ้ต้องถอยออกมาก่อนครับแม้ว่าจะมีเลือดร้อยแต่ก็ไม่ไหวครับเขาเหลือคนมากกว่าทวิตตี้ระเบิดถอยออกไปครับ ทางคอนสตั๊กเดินมาแล้วระเบิดเจ็บไปแล้วฮะทางด้านทีมออก แต่สบอยเดินมาทางซ้ายครับฉากออกมา Imperius และออคิวเก็บไปรัสเซอร์บอยแล้วเหลือ Imperius คนเดียวครับผมทางซ้ายก็มีออคิวไม่ไหวครับออคิวเก็บไป4